แน่นอนครับต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หกพัน ตัวอักษรในหัวข้อขีปนาวุธ htm สองพันยี่สิบหก ของไทยแรงทะลุเป้าแม่นยำระดับจุดไข่ปลา เขียนเป็นย่อหน้ามีหัวข้อชัดเจนไม่มีพิธีกรหรือภาพประกอบ โทรทัศน์ช่อง Defense X ไทย ขีปนาวุธ htm สองพันยี่สิบหก ของไทยแรงทะลุเป้าแม่นยำระดับจุดไข่ปลา จุดเริ่มต้นแห่งการพัฒนา ในปี สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการยุทโธปกรณ์ด้วยการเปิดตัวขีปนาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุดในชื่อ htm สองพันยี่สิบหก ซึ่งพัฒนาโดยองค์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศร่วมมือกับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ เป้าหมายคือการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศของไทยให้ทันสมัยและสามารถพึ่งพาตนเองได้ในยุทธบริเวณที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา พลังขับเคลื่อนเหนือระดับ ขีปนาวุธ htm สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่มีแรงขับระดับ สิบห้า ตันช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเร่งความเร็วได้สูงถึงมัคห้าหรือมากกว่า หกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายระยะไกลได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายทั่วภูมิภาคอาเซียน ระบบนำวิถีแม่นยำระดับจุดไข่ปลา หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ htm สองพันยี่สิบหก คือระบบนำวิถีที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยผสมผสาน จี พี เอส ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System และ เอ ไอ คำนวณวิธีการบินแบบเรียลไทม์ทำให้มีค่าความคลาดเคลื่อนเพียงไม่เกิน หนึ่ง เมตรเรียกได้ว่าแม่นยำระดับจุดไข่ปลา สามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายแม้ในพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวนสูงหรือป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์แน่นหนา หัวรบพลังทำลายล้างสูง htm สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับหัวรบขนาด สามร้อย กิโลกรัมที่สามารถบรรจุสารระเบิดแรงสูงแบบ พี ไอ จี High Explosive Fragmentation หรือเลือกใช้หัวรบเจาะเกราะรุ่นใหม่ซึ่งสามารถเจาะทะลุกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กได้ลึกถึง หนึ่งจุดสอง เมตรภายในรัศมีทำลายล้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรถือเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางการรบได้ในพริบตา ความล้ำสมัยด้านการป้องกัน ระบบ htm สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่มีพลังทำลายล้างสูงแต่ยังออกแบบให้ยากต่อการตรวจจับด้วยเรดาร์ศัตรูด้วยเทคโนโลยี เอส ซี เอช บี ที่ทำให้คลื่นสะท้อนต่ำประกอบกับการใช้วัสดุผสมพิเศษดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้ศัตรูตรวจพบได้ยากและหากถูกโจมตีระหว่างเดินทางขีปนาวุธยังมีระบบหลบหลีกอัตโนมัติพร้อมกับการปล่อยชั้นลวง ดีคอย เพื่อล่อเป้า ความร่วมมือระหว่างประเทศแม้จะเป็นโครงการพัฒนาภายในประเทศเป็นหลักแต่ประเทศไทยยังได้รับการสนับสนุนทางเทคนิคบางด้านจากพันธมิตรเช่นระบบดาวเทียมนำวิถีและการประเมินผลด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยในยุโรปซึ่งสะท้อนถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่ไทยสามารถก้าวทันมาตรฐานระดับโลก เป้าหมายการใช้งานในเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธ htm สอง พันยี่สิบหก ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการรุกราน แต่เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์สำหรับป้องปรามและเสริมเสถียรภาพในภูมิภาคเป้าหมายหลักคือการคุ้มครองน่านฟ้าพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ และทรัพยากรทางทะเลโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์เช่นทะเลอันดามันและอ่าวไทย การประจำการและฝึกใช้งาน ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปกองทัพไทยได้เริ่มการฝึกใช้ขีปนาวุธ htm สองพันยี่สิบหก อย่างต่อเนื่องในสนามฝึกภาคตะวันออกและชายฝั่งภาคใต้ โดยมีการจำลองสถานการณ์การโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ความแม่นยำของระบบถูกยืนยันจากการยิงทดสอบ ยี่สิบ ครั้ง ซึ่งประสบความสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีขีปนาวุธใดหลุดจากเส้นทางเป้าหมาย เสียงสะท้อนจากนานาชาติ หลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานแสดงอาวุธนานาชาติ เอ ดี เอ็กซ์ Bangkok สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธ htm สองพันยี่สิบหก ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในอาเซียนและตะวันออกกลางมีการเจรจาเบื้องต้นเกี่ยวกับความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและการส่งออกในอนาคตซึ่งหากสำเร็จจะทำให้ไทยก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายอาวุธยุทธศาสตร์รายใหม่ของภูมิภาค บทสรุปแห่งความภูมิใจไทย ขีปนาวุธ htm สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวกระโดดของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของไทยอย่างแท้จริงด้วยการออกแบบและผลิตโดยฝีมือคนไทยเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพทางเทคโนโลยีที่ไม่เป็นรองใครในภูมิภาค และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าประเทศไทยสามารถยืนหยัดปกป้องอธิปไตยของตนเองได้ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและแม่นยำระดับโลก หากคุณต้องการขยายหัวข้อเฉพาะด้านเช่นเปรียบเทียบกับขีปนาวุธประเทศอื่น หรือการพัฒนาเวอร์ชั่นถัดไปของ htm สองพันสามสิบ แจ้งผมได้เลยครับ